วันนี้เดินทางครับพี่น้อง หิวข้าวอะ เลยแวะกิน ซื้ออะไรเซเว่นกิน ได้ลูกชิ้นปลากับ อาหารจานด่วนอะ หมูหยอง มายองเนสอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันอีกนะ ตายแล้ว เงินก็ยิ่งหายาก <laughs> ค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย เติมน้ำมัน กินข้าว เดินทางทีต้อง แวะเซเว่น เติมน้ำมันสักหน่อย มันเข้าผิดทาง <laughs> เลยต้องถอยเลย เด็กปั๊มไม่มองใหญ่เลย บอกไอ้นี่มันจะเติมเปล่าวะ เมื่อก่อน 500 ถึงกรุงเทพนะครับพี่น้อง 500 กิโล แต่ตอนนี้ไม่รู้จะถึงไหน <laughs> 500 น้อง B7 500 ก่อน 500 วิ่ง 500 กิโลได้สบาย อันนี้ ไปถึงโคราชนี่ก็บุญแล้ว ลิตรเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย ดีเซล 30 นิดๆ ปตท. อ้าว แล้วมีสะสมแต้ม 16 ลิตรนิดๆ อ่ะ 500 อ่ะ 16 ลิตรมันจะไปได้แค่ไหน โคตรแพง เมื่อก่อนเราใช้อยู่ เนาะ สะสมแต้มให้ด้วย 500 ฮะ เดินทางทีก็จะแบบเนี้ย ตอนเนี้ยขับรถนานไม่ได้ เราต้องพัก ไม่เกิน 2 ชั่วโมงต้องพักที เมื่อก่อนขับทีเดียวจากกรุงเทพ มาพักที่โคราชหนึ่งที อีกรอบหนึ่งไปอุบลรอบเดียวเลย ผมแบบไม่พักเลย <laughs> แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ละ พักทิ้ง โอ้โห ร่างกายย่ำแย่ แต่เหนื่อยมากอะ ผมเคยขับอะ รอบเดียวเลย 500 กิโลแบบไม่พักเลย แถมน้ำด้วย โอเค อย่างดีมันยังให้น้ำขวดหนึ่ง 500 อันนี้คือใบสะสมแต้ม 1,000 ทอนมา 500 โอเค ออกเดินทาง แล้วค่อยเจอกันครับ